สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะและสวัสดีคุณเอกรักษ์ศรีรุ่งนะคะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดยะลา ตอนนี้เราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ในเขตอำเภอเมืองยะลานะคะ โดยเฉพาะนะคะบ้านของคุณเอกรักษ์นะคะ ที่บ้านสเตงนอกใช่ไหมคะตายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่แยมครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะที่ตอนนี้เดินลุยน้ำออกมาอยู่ตรงจุดไหนคะ
ตอนนี้ผมอยู่ในซอย ของผังเมือง4ซอย6เขต ใกล้กับติดกับเขตเทศบาลนครยะลามันเป็นพื้นที่ที่ติดกับหมู่12ตำบลสเตงนอกครับ มันจะติด เขตเป็นเขตรอยต่อมันติดกัน ตอนนี้น้ำมันท่วม หมู่12สเตงนอกสเตงนอกนี่รอบนอกท่วมหมดแล้วนะครับ ท่วมกันหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้น้ำมันท่วมเข้ามาในเขตเทศบาลนครยะลาก็ ถนนผังเมืองซีนะครับซึ่งเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ในเขตเทศบาลนครยะลาตอนนี้น้ำก็ท่วมเข้าท่วมแล้วครับ
ดูจากไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นจุดที่น้ำเคยท่วมมาก่อนไหมคะต่าย
ปีที่ผ่านมาพี่แอมปี ท่วม มันท่วมเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันท่วมไปท่วมครั้งหนึ่งแล้วแต่มันไม่สูงครับมันท่วมสักประมาณ 20-30 เซนครับยังพอเดินได้บ้านที่เห็นอยู่เนี่ยไม่เคยถูกน้ำท่วมนะครับมันท่วมแค่ถนนข้างล่าง
อืม
ถนนที่เราเดินท่วมแต่ว่าน้ำเนี่ยน้ำที่จะเข้าบ้านเนี่ยมันไม่ท่วมแต่ท่วมเลย
อืม
มันท่วมเข้าไปหมดเลยครับเราน้ำมันท่วมไปในบ้านหมด
อืม
เสียหายเกือบทุกหลัง
อืม
คนที่ย้าย
โอ้โหท่วมรถด้วย รถย้ายรถไม่ทัน
ใช่คนที่ย้ายสิ่งของทันก็ย้ายคนที่ย้ายไม่ทันก็ยังไม่ได้ย้ายกันเลยเพราะว่าน้ำมันมาสักประมาณเมื่อคืนน่าจะสักประมาณตีสามน้ำมานะครับ
อืม อืม
คือทั้งนี้
ซึ่งแถว
มันสืบเนื่องจากฝนที่ตกลงมามันตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วปริมาณน้ำฝนมันเยอะ ชั่วโมงล่าสุดที่ตรวจเช็คเนี่ย ระดับปริมาณน้ำฝนตกสะสมเนี่ยอยู่ที่300กว่ามิลลิ ลิตรมิลลิเมตร
มิลลิเมตรมิลลิเมตร300กว่ามิลลิเมตรค่ะ
ต่อชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงล่าสุดนะ ซึ่งมันเกิน
ค่ะ
ซึ่งมันเยอะมากก็เลยทำให้แม่น้ำเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่นะครับ
ค่ะ อืม
ผู้ระบายน้ำอะไรต่างๆมันก็ระบายน้ำออกไปแต่ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทาง เทศบาลนครยะลานะครับก็ ดันน้ำจากบึงแบเมาะบึงแบเมาะเนี่ยจะรับน้ำจากตำบลบุดีบ้านไบที่ไหลลงมาในเขตของตำบลสเต็งนอกฝั่งของ ฝั่งของตลาดเก่าดึงเพื่อดึงน้ำออกระบายน้ำลงสู่แม่น้ำปัตตานีนะครับในส่วนของแม่น้ำปัตตานีเนี่ย เบื้องต้นนะ BM เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าแม่น้ำปัตตานีเนี่ยทางเขื่อนไม่ได้ปล่อยน้ำลงมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการระบายน้ำออกไปบ้างแล้วเพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนนะครับแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเริ่มต้นอาทิตย์เนี่ยไม่ได้มีการปล่อยน้ำก็มีการระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ปกติครับอย่างเช่นที่เขาปฏิบัติกันมาแต่ว่าการระบายน้ำเพื่อพร่องน้ำเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่มีเลยนะครับ มีแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> การที่ ปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีจะมาจากเขื่อนบางลางเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามาจาก น้ำฝนตก
น้ำฝน
มากกว่า ใช่
อืม แล้วก็เป็นแบบ
เพราะว่ามัน สตาโกปินังเนี่ย
ในเขตเมือง
ใช่ <coughs> เพราะว่าในเขตอำเภอสตาโกปินังเนี่ยฝนตกเยอะ ไม่ในพื้นที่เนี่ย นะฮะ ในซอยนะพื้นที่ตรงนี้คือ เมื่อเช้าที่เดินออก
โห
คนที่
น้ำขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่น้ำเขาบอกว่า ในรอบ30 ปีที่อยู่มานี่ไม่เคยน้ำไม่เคยท่วมเลยพี่แอม น้ำไม่เคยท่วมขนาดนี้ ปีนี้
คือเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ตั้งแต่เมื่อเช้ามาตั้งแต่ ตี 5นะตั้งแต่5 นาฬิกามาเนี่ยน้ำไม่ลดระดับลงเลยนะมีแต่เพิ่มขึ้นนะ พี่แอมมีแต่เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ น้ำไม่ได้ลดลงเลย ฝนก็มีฝนตกตกหนักตก ตกหนักตกเบาสลับกันไปแต่ว่าฝนมันไม่หยุดไม่หยุดทิ้งช่วงเลยนะพี่แอมมันไม่ทิ้งช่วงฝนมันตกมาเรื่อยๆมีหนักบ้างเบาบ้าง
ดูเนี่ยเขาคนหลายคนก็ไม่คิดว่ามันจะท่วมก็เลยอาจจะไม่ได้มีการ ขนของหรือว่ายกของกัน
ใช่
เพราะมันไม่เคยท่วมไง
ใช่ใช่ คือ ใช่ครับเมื่อวานทางจังหวัดเขาก็เพิ่งออกประกาศไปนะเขาประกาศแจ้งเตือน ในของจังหวัดยะลาเนี่ยมี6อำเภอที่ตามที่รายงานข่าวไปก็คืออำเภอ เบตงอำเภอทานโตอำเภอ
อืม
มันตาอำเภอกงปีนังอำเภอยะหาอำเภอกาบังที่น่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงไอเสี่ยงดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วย
อืม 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 แล้วที่
ครับ
ค่ะ ได้เนี่ยโอ้โหนี่รถมีรถจมน้ำด้วย
ใช่นี่คือชาวบ้านเขาย้ายกันไม่ทันอ่ะพี่แอมน่าจะย้ายกันไม่ทันและเขาก็ไม่คาดคิดว่าน้ำมันจะท่วมขนาดนี้ นะครับ
อืม
เขาไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วม
โอ้โหท่วมรถด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วนี่คือเห็นต่อเนื่องไปที่หน้าโรงพยาบาล
เมื่อคืน
รามายะลารามาแล้วก็หน้าสถานีรถไฟเลยเหรอคะฝั่งตลาดเก่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันเป็น ยะลาเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ต่อไปจากถนนสามเมืองสี่ที่จะไปสถานีรถไฟตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำครับพี่แยมมันเคยท่วมมาช่วงปี 2530 31 ประมาณนั้นแหละครับพี่แยม
อืมอืมอืมโอ้ นี่คือตั้งแต่ปี31เลยเหรอหน้าสถานีรถไฟอ่ะยะลารามานี่เขาโอ้โหในรอบ 30กว่าปีเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม โอ้โห
ที่ท่วม นะแต่ครั้งก่อนน้ำมันก็ขึ้นนะแยมมันก็ขึ้นท่วมตรงนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่หนักขนาดนี้พี่แยม
อ่า
มันไม่ได้
เออ
น้ำมันไม่ได้สูงขนาดนี้ครับ
ไม่หนักไม่นานนะ
ใช่ นี่พี่แยมดูสภาพ นี่ในซอยนะพี่แยมนี่คือในซอยนะครับ น้ำท่วมสูงมากนะครับ ปริมาณฝนดูพี่แยมดูปริมาณฝนนะครับ เนี่ยฝนยังตกหนักอย่างต่อเนื่องพี่แยมดูนะครับฝนตกหนักต่อเนื่อง ซอยลาโจะนะครับหมู่ 12ตำบลสะเตงนอกนะครับ จังหวัดยะลา เนี่ยไอ้รถยนต์บางคันก็คือชาวบ้านเขาก็ไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วมสูงขนาดนี้ไงเขาก็เลยย้ายกันไม่ทัน สิ่งของบางบ้านก็ย้ายของกันไม่ทันก็ออกมายอมรับว่า สอบถามดูผมสอบถามเขาก็บอกว่าย้ายของไม่ทันไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วมสูงขนาดนี้ เพราะเขาคิดว่าที่ผ่านมามันท่วมแค่หน้าถนนหน้าบ้าน แต่ปีนี้มันท่วมสูง
นี่ฝนตกลงมาอีก
ครับส่วนพื้นที่รอบนอกที่น่าเป็นห่วงตอนนี้พี่แยมก็คือพื้นที่อำเภอรามันครับเพราะว่าอำเภอรามันเนี่ยมันจะมีแม่น้ำสายบุรีไหลผ่านพี่แยม แม่น้ำสายบุรีไหลผ่านแล้วก็แม่น้ำสายบุรีเนี่ยมันจะมาจากอำเภอลือสออำเภอสุขิรินซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยฝนตกปริมาณฝนตกหนักมากตอนนี้เป็นห่วงว่า น้ำจากในแม่น้ำสายบุรีเนี่ยจะหนุนสูงแล้วก็พื้นที่รามันเนี่ยอาจจะหนักด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเส้นทางจากยะลาไป เบตงนะครับเส้นทางสาย 410 นะครับก็มีรายงาน ดินสไลด์ทับเส้นทางทับถนนแล้วก็ดินทรุดตัว บนเส้นทางเนี่ยบางแห่งนะครับที่ บ้านตะบิงติงีตำบลตลิ่งชันเนี่ยก็น้ำท่วมเส้นทางการจราจรน้ำท่วมถนน4เลนเนี่ยตอนนี้ใช้การจราจรได้แค่ฝั่งเดียวตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดูแลแล้วก็เข้าไปประชาสัมพันธ์อยู่เพื่อปิดกั้นเส้นทางตรงนั้น เพราะว่ารถเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะสัญจรได้ แล้วก็ไปถึงอำเภอทานโตอำเภอทานโตเนี่ยตรง ถนน 410 เส้นข้างล่างที่จากอำเภอทานโตไป เบตง ก็มีเมื่อคืนก็มีเสาไฟฟ้าล้มทับเส้นทางแล้วก็มีบางแห่งที่ ดิน ไหลลงมาทับเส้นทางก็ เจ้าหน้าที่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้ใช้เส้นทางทราบแต่ส่วนเส้นทางอีกเส้นหนึ่งก็คือจากเทศบาลตำบลคอกช้างไปถึงไอยเวงนะครับซึ่งเป็นเส้นทางข้างบนเขาเรียกว่าเส้นทางเก่าตอนนี้เส้นทางดังกล่าวไม่สามารถสัญจรได้เพราะว่าดินทรุดตัวแล้วก็ถนนพังถนนชำรุดนะครับก็เลยตอนนี้ใช้เส้นทางที่จะไปเบตงจากยะลาไปเบตงเนี่ยใช้ได้เฉพาะเส้นทางสาย 410 จากอำเภอทานโตไปเบตงเท่านั้นครับ
จริงๆถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะก็น้ำท่วมใหญ่ที่3จังหวัดเหมือนกันโดยเฉพาะที่นราธิวาสมาเส้นแม่น้ำสายบุรีเนาะแม่น้ำปัตตานียะลานี่ก็มีท่วมเหมือนกันแต่ไม่ได้หนักเท่านี้นะคะซึ่งเส้นรือสอที่เมื่อกี้ตังต่ายพูดถึงนั่นแหละคือ
ใช่ครับ
เส้นที่มาลงแม่น้ำสายบุรีแล้วที่อำเภอรามันต่อเนื่องมาที่อำเภอ ลือสออำเภอบาเจาะเนาะแล้วออกมาที่อำเภอสายบุรีปัตตานี
สายบุรี
เส้นแม่น้ำสายบุรีก็หนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่สายบุรีจะหนักพี่แยมเพราะว่าน้ำมันจะจากศรีสาครจากลือสกแล้วลงแม่น้ำสายบุรี
อืม
ลงแม่น้ำสายบุรีมันก็จะมาผ่านอำเภอ
อืม
ลาแล้วก็ มันเข้ามาจอเข้ากับพอที่จะ ไปลงทะเลที่สายบุรีแล้วตอนนี้รู้สึกว่า
อืม อืม
ระดับทะเลหนุนขึ้นสูงก็เลยทำให้น้ำขึ้นสูงน้ำที่ไปปะทะกัน ท่วมหนึ่งใน
อืม
ที่ครับ
อืมเมตรหนึ่งเลยเมตรกว่าแล้วเหรอ
ตอนนี้ นะ ใช่ครับในพื้นที่บาเจาะในพื้นที่สายบุรีตอนนี้น้ำท่วมหนักมาก
อืม
น้ำหนุนสูงมาก
รวมถึงใช่ในรวมถึงในที่ทั้ง อำเภอเมืองและนราธิวาสด้วยจุดที่มันไม่เคยท่วมมันก็ท่วม
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็ในส่วนของ เส้นทางไปนราธิวาสเนี่ยจากยะลานะครับถ้าเกิดจากยะลาเนี่ยไปทางอำเภอรามันจะผ่านเทือกขึ้นเขายีลาแปที่เป็น เส้นทางลัดทั่วไปนะครับ ตอนนี้เส้นทางยีลาแปไม่สามารถผ่านได้อย่างเพราะว่ามีรายงานล่าสุดว่า ดินสไลด์ทับเส้นทาง มีระยะ
ใช่ตรงรือสอที่เขายือลาแปเนาะ ที่ว่ามันเหมือนปีที่แล้วตอนปลายปีที่เขายือลาแปตรงนั้นก็ดินสไลด์เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ดินสไลด์นี่ก็เนี่ยเมื่อสักครู่ก็มีการรายงานว่าดินสไลด์ทับเส้นทางก็ไม่สามารถเส้นทางกระบะไม่สามารถผ่านจาก
อืม
อำเภอรามันไป นราธิวาสได้แล้วนะครับ
อืมซึ่ง
ส่วนของ เส้นทางสาย 418 พี่แยมที่จะเข้าจาก ยะลาเนี่ย ระดับน้ำที่อำเภอแม่ลานอำเภอแม่ลานจะอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอแม่ลานกับอำเภอเมืองจังหวัดยะลาตอนนี้แม่ลานน้ำท่วมถนน 4 เลนนะครับสาย 418 เนี่ยน้ำท่วมสูงแล้วก็ รถเล็กเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะสัญจรได้นะครับใช้รถใหญ่เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ซึ่งน้ำที่ท่วมน้ำในจังหวัดยะลาในเขตเมืองมันก็ลงแม่น้ำปัตตานีตามเส้นทางก็จะไปที่จังหวัดปัตตานีซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะอย่างเช่นถนน418อย่างที่ต่ายบอกก็คือรถเล็กไม่สามารถไปได้และเส้นเลี่ยงเส้นจากยะลาไปปัตตานี
ใช่
ที่ผ่านอำเภอแม่ลานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผ่านไม่ได้แล้วครับตอนนี้เส้นนั้น 418 ไม่สามารถผ่านได้แล้วนะพี่แยมแล้วก็
410ยัง410ยังใช้ได้ไหม
410 410เนี่ยจากลำใหม่จากอำเภอเมืองยะลา อำเภอเมืองยะลาเนี่ยไปทาง อำเภอโคกโพเด็กเข้าทางนั้นอำเภอโคกโพนี่
โคกโพใช่
ตอนนี้ระดับน้ำก็ท่วมสูงที่บริเวณ
อ่าฮะ
ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลา ที่ตลาดลำใหม่ครับผมน้ำท่วมสูงพี่แยมตอนนี้น้ำท่วมสูงจนรถ สัญจรไม่ค่อยสะดวก ครับจะเป็นอันตรายถ้าเกิดใช้รถเล็กในการสัญจรครับนี่คือรอบตัวเมืองยะลาเนี่ยสาย41ถึงสาย410สาย418ตอนนี้ท่วมหมดแล้วครับ
อืม อืมแล้วก็น้ำเนี้ยพอลงปัตตานีที่บอกตอนนี้ทั้งที่โคกโพแล้วก็ตรงปลายท้ายน้ำที่อำเภอเมืองปัตตานีก็มีน้ำเยอะเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ น้ำจากที่นี้
อืม
คือพอตกจากที่นี้หนักมวลน้ำทั้งหมดจะไหลลงไปที่นี้จะนี้จะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่รับเลย
อืม
นี่พี่แยมผังเมืองสี่ผังเมืองสี่
เอ่อ อ่า นี่ตรงไหนเนี่ย
นี่ผังเมืองสี่
ผังเมืองสี่เหรอ ที่ไปกินข้าวอะนะ
ผังเมืองสี่ ใช่ครับ เนี่ยผังเมืองสี่ซอย6พี่แยมนี่กลางเมืองนะพี่แยมนะ
กลางเมืองไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเห็นท่วมแบบนี้นะ
นี่กลาง ใช่ นี่กลางเมืองยะลาพี่แยมประวัติศาสตร์ของจังหวัดยะลา
เออ ใช่ ไม่เคยเห็นเลย
กลางเมืองนะ เนี่ยเส้นทางเนี่ยกลางเมืองเลยพี่แยม นี่เป็นนี่
อันนี้ถนนผังเมืองสี่
ใช่ถนนผังเมืองสี่นี่เป็นถนนเส้นหลักเลยนะพี่แยมเส้นหลักที่จากคน
มีบ้านเรือนร้านค้าอยู่ตรงนี้มากเลยอันนั้นเขาต้อง
ตัวเมืองยะลา ใช่
เอามีกั้นไว้เหรอมีถนนมันทรุดเหรอหรือยังไงคะน่าจะมีหลุม
เมื่อเช้าผมออกมาเขาเอามากั้นไว้ ผมก็ว่าเขามากั้นแบบนี้ เพราะว่ารถ เขาบอกว่าผ่านไม่ได้แล้วผ่าน
โอ้โห
มันเสียหายเขาเลย เพจข่าว เข้ามาในเขตนครยะลา
โอ้โห
เมืองสิงห์เนี่ย นะ ให้
เข้าออกไม่ได้แล้ว
ใช่น้ำมันท่วมสูงมาก
อ่า นั้นต้องเอาไอ้นี้มากั้นถนนไว้เนาะไม่ให้รถวิ่งนะ
ใช่ครับ
ไม่ให้รถเข้ามาด้วย
เนี่ย นี่เส้นทาง เป็นเส้นหลักนะแกเนี่ย
เออ
ในตัวเมืองยะลา นี่อยู่ใน
นั่น ในเขตเทศบาลแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้ว ผมสอบ ชาวบ้านที่ออกมาเขาบอกว่าน้ำมาตั้งแต่
อืม
ตี 2กว่าๆเกือบตี 3แล้วปริมาณฝนตกมันฝนตกเยอะด้วยพี่แยมครับ
อืม
เนี่ยเส้น
อืม โอ้โหนี่ก็คนก็
นี่เป็นถนน
เส้นหลักเลย
ใช่ ใช่เส้นหลักเลยครับเนี่ยชาวบ้านเขาคือคนที่ออกเขาออกมาช่วยเขาออกมาช่วยตอนนี้คือทำได้อย่างเดียวก็คือพยายามที่จะเอาขยะที่มันอุดอยู่ตามท่อนะครับพยายามเอาขยะขึ้นเพราะว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ขยะพอมันอุดน้ำมันไม่ลงน้ำมันไม่ระบายพี่แยม
ไม่ระบายลงเถอะอ่า
ใช่ ที่จริงน้ำมันลงท่ออยู่นะท่อระบายน้ำยังดูดน้ำดีนะพี่แยมเนี่ยดูแต่ว่าขยะ
อ๋อ อ่าอ่า อืม
นี่คือเส้นหลักเลยพี่แยมท่วมมันไม่เคยท่วมขนาดนี้เลยนะ
อืมอืมอืม โห อันนั้นคือไอ้นั้นคือท่อระบายน้ำเนาะ
ท่อระบายน้ำเนี่ยขยะเนี่ยพี่แยมดูขยะข้างหลังเนี่ยเขารื้อออก
เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็โยนไปทางนี้
ใช่ไหม ใช่ขยะลงไปอุด
อ่าเขาว่าไงมั่งอ๋อขยะมันไปอุดใช่ไหม
ขยะที่ลอยน้ำมาแล้วค่ะถ้าไม่ช่วยกันเก็บมันก็จะอัดท่ออยู่
เนี่ย เออ นี่ช
นะช่วยกันช่วยกันดูแลตลอดสายแหละ
าวบ้านเขาช่วยกันนะครับเนี่ย
นะว่าช่วยตัวเองก่อน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เอาไม่ทันแล้วครับชาวบ้านต้องช่วยกันเองพี่แยมเพราะเจ้าหน้าที่ก็เอาไม่ทันเพราะพื้นที่มันกว้างมาก
อืมพื้นที่ท่วมอ่ะมัน
พื้นที่
เก้า
ประสบเหตุนี่กว้างพี่แยมถ้าเกิดว่านับนะผมว่าคร่าวๆดูนะ วันเฉพาะวันนี้นะ ผู้ประสบภัยนี่เป็นหมื่นเนี่ย ก็หลายครัวเรือนมากอ่ะ นี่เฉพาะที่มองเห็นในเขตตัวเมืองนะในเขตเทศบาลตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่ยังไม่รวมที่อำเภอกาบังอำเภอยะหาอำเภอธารโต
อ่า อืมอืม
อำเภอบันนังสตาและอำเภอหลัก
แม้กระทั่งเบตงก็มีดินสไลด์นะ
ใช่เบตงก็มีดินสไลด์ครับ มีผู้ประสบภัยนี่เยอะนะประชาชนก็เดือดร้อนกัน แต่ว่าเขาก็ช่วยกันเหรอพี่แยมเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้โหนั่นอันนี้ก็เอามากั้นไว้นี่ต่ายเดินออกมาไกลแล้วจะถึงถนนผังเมืองเนี่ยนะ
ใช่นี่ชาวบ้านเขาออกมาช่วยกันน้ำมันคือน้ำมันปกติมันไหลลงท่อระบายน้ำอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
คือ พอขยะมันเต็มมันก็ไหลมันก็ไม่ไหลพี่แยมชาวบ้านก็ออกมาช่วยกันนะตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่ตี 5 ตอนเช้าเลยครับ
อืมอืม อันนี้มีประกาศแจ้งเตือนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ประกาศแจ้งเตือนตอนนี้ก็น่าจะเรื่องของ ฝนตกหนักว่าเขาคาดว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องอีกสักประมาณอีกสักวันหนึ่งครับ ที่เขาบอกตก
อืมอืม
แยมที่เขาบอกที่ประกาศที่เขาแจ้งมา
อืม อืมอืมอืม
ทางเทศบาลก็แจ้งว่าพื้นที่ที่ลุ่มต่ำเนี่ยที่ยังน้ำยังไม่ท่วมเนี่ย
อืม
ตอนนี้ แต่เขาแจ้งมาตั้งแต่เมื่อคืนนั้นตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณ5 ทุ่มได้ขนของหนีน้ำได้เลย
อืม อืมอืม อืมแล้วนี่นะก็ต่อเนื่องตั้งแต่จังหวัดสงขลานะคะบ้านพี่ที่ทั้งที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอ จะนะนะคะน้ำก็ท่วมแล้วนะคะในหลายพื้นที่นะคะ
ใช่จะนะเทพานาทวี
ต่อเนื่องมาจนถึงนี่แหละค่ะจังหวัดปัตตานี ค่ะนาทวีด้วย
ใช่ จะนะเทพานาทวีซาบ้าย้อยก็น่าเป็นห่วงครับพี่แยม
ค่ะค่ะ โอ้โหนี่เราก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อนะคะ ตาย
โอเคครับ
นะคะ
ครับ
ได้เดี๋ยวพี่ไปเอาแม่จากออกจากห้อง ICU ก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วจะรีบลงพื้นที่ไป
ครับ
ขอบคุณต่ายมากๆปลอดภัยดูแลตัวเองด้วยค่ะ
โอเคครับพี่แยมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ